ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่บอยเอาอีกหนึ่งให้หนูนกเก็บปืน
ฮะ พี่เฮีย
พี่บอยเอาเลย
ห้ามใช้โล่ห้ามใช้โล่เดี๋ยว
ห้ามใช้ห้ามใช้
อุ้ยยิงไม่ทันเหี้ย
เราเนียนเราเนียน
เจอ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 
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอเคมันสโมกแล้วไป
ไปไปไป
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่บอยยิงเหรอมีเหรอมีเหรอ
มันมีไซเฟอร์ไงเมื่อกี้ใช่
มีข้างบน
อ๋อ
ใช่ใช่
รอ
เฮ้ยอันนี้
บิมบิมเดินไปบ้านมันบิมเดินไปบ้านมัน
จริงจริงเฮ้ยอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขอโทษกี้หนูแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูมือเมื่อกี้หนูมือ
เอามันเอามันเอา
เมื่อกี้หนูมือ สโมกไหมสโมกไหม พี่ไปเอาพี่ไปเอาพี่ไปเอา
ข้างบน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Spike down B.
ไม่ทำอะไรสักอย่างว่ะโค้ชโอ้โห
อ้าวเชี่ย
<laughs>